เรื่องของการเกษตรนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นผลกระทบอยู่ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ภัยแล้งค่ะซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะสถานการณ์ภัยแล้งมาแล้วก็ค่อนข้างมาอย่างทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงตอนนี้เนี่ยขยายเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องค่ะก็ส่งผลนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดที่อำเภอขามสแกแสงนครราชสีมาเขาบอกว่าต้องเร่งขุดเจาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หนักทีเดียวนะ ใช่ ค่ะ
น้ำบาดาลเลยนะเพื่อที่จะนำน้ำนั้นมาใช้รดพืชผลทางการเกษตรค่ะ โดยนายสมชายแกลงกลางนะคะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดที่ตำบลเมืองเกษตรอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาก็ได้กล่าวกับเราว่าตนนั้นได้ลงทุนปลูกข้าวโพดจำนวนกว่า 20 ไร่ค่ะแต่ปัจจุบันนะคะพบว่าข้าวโพดที่ปลูกไว้เนี่ยเริ่มเหี่ยวเฉาเพราะว่าขาดแคลนน้ำที่จะมาใช้รดต้นข้าวโพดก็เลยตัดสินใจขุดเจาะบ่อบาดาลที่นาของตนเองนะคะโดยว่าจ้างช่างขุดเจาะบ่อบาดาล1บ่อลึก 40 เมตรราคาบ่อละ 12,000 บาทนะพร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำต่อท่อ PVC เพื่อที่จะนำน้ำขึ้นมาใช้รดต้นข้าวโพดเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ไปก่อนค่ะ ไปต่อกันที่